ใครมาสายใครมาสายนะกี่โมง
10กว่านาทีขอโทษค่ะ
เนี่ยถือชาร์จรอมา10
เรียน
นาทีแล้วเนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะฮะ อยากได้ไหม
วันนี้นะคะเรามีคนสวยมากับเรานะคะเราจะมาทำอะไรกันคะวันนี้
ฉีดหน้าใสชื่ออะไรนะลีจูรัน
รีจูรัน หาเรื่องไม่ไหว
เอา
คือรู้ว่าเจ็บ
ไม่รู้ไม่รู้ จริงเหรอเจ็บเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บมาก
เชื่อไม่พี่เดี๋ยว
<laughs> เจ็บมาก
เดี๋ยวไปนั่งคุย
วันนี้มีคนน้ำตาไหลแน่นอน
อุ้ย
น้ำตาไหลเลย
ไม่เป็นไรเพื่อความสวยของทนได้เสมอ
ไปเร็วๆไปกดเข้าเลยเธอ
โอเค
ไปเร็ว
เอาละถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาจิตตัว
ทำอะไรอ่ะ เนี่ยคำใช่ปะ เราต้องนั่งตรง ไหนเหมือน ไม่เคยมาเหมือนกันอ่ะ บุ๋มว่าดี บุ๋มว่าดี บุ๋มว่าดีดีก็ว่าดี พังพังลงมาเขาพังหมดแล้ว setting ไม่ไหว
ก็มีอยู่คนเดียวถ่ายอยู่คนเดียว
<laughs>
ไม่มี
เตรียมจะสวยแล้วว่าแก สวยสดปวดจ
งง งงีมากคือแบบตอนแรกดีว่าจะมาฉีดแค่
บ
หน้าใสแต่ว่าได้ปากด้วย
สวยมากทำไมสวยอย่างเงี้ยยังไม่ฉีดเลยยังสวยขนาดเนี้ย
ดี
อ่ะเหรอ
เออ
<laughs> สวยยาก งงมากงง เครื่องนี้นะคะทุกคนที่เดี๋ยวเขาจะมายิงที่หน้าเรา เป็นเครื่องแบบเครื่องใหม่เลยที่เขาบอกว่ามันจะไม่เจ็บแค่รู้สึกแบบอุ่นๆอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะแบบช่วยแล้วเราก็ลองดูกัน เดี๋ยวเรากำลัง
자, 위로 조금만 더 오세요. 한 번만 더. 네.
ต้องแต่งหน้ามานะคะก็ต้องมาลบหน้าก่อน ตอนนี้เสร็จแล้วแล้วก็จะไปถ่ายของชีผักต่อ แล้ว ไหนดูหน้าน้องฉันสิ
พี่ไม่ได้ตอนนี้คือแบบถ้าพี่ดีลงคลิปนี้ไปก็คือจะฝากเธอโสดตลอดชีวิตจริงๆ
ไม่เราจะสวย โอเคก็คือเราจะสรุปที่เมื่อกี้เราทำไปเป็นเขาเรียกว่า lifting ยกกระชับเพราะเขาบอกว่าตรงเนี้ยมันมีรอยแล้วมันเหมือนแบบว่าเป็นรอยหย่อนหน้าหย่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเครื่องที่ทำเมื่อกี้เรียกว่า VRO นะคะ VRO VRO เป็นเครื่องยกกระชับใบหน้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่เขาบอกว่าไม่เจ็บนี่เคยทำ InMode เมื่อประมาณ3 ปีก่อนเจ็บมากแล้วคือแบบว่าตรงนี้คือแบบช้ำไปหมดเลยแล้วทำไมอยู่ดีๆหน้าจอมันดำวะ
แล้วเมื่อกี้เจ็บไหม
เมื่อกี้ไม่เจ็บเลยมันเลยลุกขึ้นแบบจี๊ดจี๊ดจี๊ดแบบนี้
จริงมันช่วยทำให้หน้ายกขึ้น
ยกขึ้นแบบหน้าวีอะไรแบบเนี้ยโดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ เหมาะสำหรับคนผิวหย่อน แล้วหมอก็บอกว่าจะเห็นผลประมาณ 1-2 อาทิตย์ที่จะเห็นผลว่าหน้าวีอะไรเงี้ยนะแต่คือมันไม่มีรอยอะไรทิ้งไว้เลยเว้ยทุกคนแบบเดี๋ยวจะแนบรูปเมื่อประมาณ3 ปีก่อนไม่ใช่3 ปีก่อนปีที่แล้วที่ทำ InMode ให้คือ InMode นี่คือช้ำเหมือนโดนซ้อมมาตรงเนี้ย แต่ตรงนี้ก็คือสามารถไปทำอย่างอื่นต่อได้ ก็ VRO นะเป็นแบบว่าที่ใหม่แล้วก็ในเกาหลีมีไม่กี่ที่
โดยปกตินะคะเลเซอร์วีโรจะเริ่มที่ 1,000 ช็อตค่ะ แต่ว่าในครั้งนี้เราทำทั้งหมด 3,000 ช็อต ก็จะอยู่ที่ประมาณ 800,000 วอนเท่านั้นค่ะ ใครสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ Facebook Beauty Plus ค่ะ
เดี๋ยวอีกสัก2 อาทิตย์ก็จะมาถ่ายรูป before after ให้ดูว่ามันเปลี่ยนไปในทางไหน เสร็จแล้วยายนี่เสร็จแล้ว ก็คือเดี๋ยวอีกประมาณ2 อาทิตย์เราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าดิฉันจะสวยแบบนี้หรือเปล่าเกี่ยวปะ
อืม เราสวยอยู่แล้ว
ไปกลับบ้านกันค่ะ เย้ เจอชีอีกแล้วค่ะ ผ่านไป2อาทิตย์
2 อาทิตย์แล้วเหรอ
เกือบ2อาทิตย์
อ่า
เราจิ้มหน้ากันไปประมาณวันจันทร์ไง
อืม
แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ ก็คือเกือบ2อาทิตย์มาอัปเดตสภาพหน้าเรานะคะ
อืม
ก็คือตอนเนี้ย
ก็คือตอนนี้ระวังรถก่อน
ระวังรถ ไม่ก็คือหลังจากผ่านไป2อาทิตย์อ่ะ มีแอบกินเหล้าบ้างนิดหน่อย
<laughs> อูออกผักกินเยอะมาก
อุ้ย เดี๋ยวแม่รู้ อันนี้ตัดออก
ผักกินเยอะมาก
คัด เอาใหม่
อ้าว
หลังจากผ่านไป2อาทิตย์ ก็คือรู้สึก คือเอาจริงๆ มีคนแอบทักนิดนึงว่าหน้ามันดูเล็กลงนะเว้ย ถามว่าน้ำหนักลงหรือเปล่า เราบอกว่าไม่น้ำหนักไม่ได้ลง แต่แอบไปเลเซอร์หน้ามา คือส่วนตัวเนี่ยเห็นหน้าตัวเองทุกวันเว้ย
ก็เลยแบบไม่รู้ว่ายังไง
ก็เลยไม่ค่อยรู้ว่ามันเล็กจริงหรือเปล่า แต่เอาจริงๆรู้สึกว่ามันแอบแบบ ดึงขึ้นมานิดนึง
อ่ารู้สึกหน้ามันตึงขึ้น
แต่ด้วยความที่ รู้สึกหน้ามันแบบยกมานิดนึง แบบดูวีวี คือคนทักว่าแบบหน้าวีเยอะมาก แต่ก็อย่างว่าก็คือเลเซอร์เนี่ยมันต้องทำหลายๆครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ด้วยอันเนี้ยทำครั้งหนึ่งเรารู้สึกเห็นผลแล้วมีคนทักอ่ะ เราก็คือ ดีใจแล้ว แค่นั้นเลย
อืม
ก็เลยอยากจะแนะนำว่า
ไม่แต่ว่าก็ดูหน้าตึงแบบดูตึงขึ้นอยู่
ดูวีใช่ปะ
เออ
เราก็เลยอยากจะมาแนะนำทุกคนว่าถ้าสมมติว่าทุกคนใครที่อยากจะลองอยากจะแบบว่าหน้าวงหน้าวีอะไรแบบนี้นะ ก็ลองดูได้เครื่องวีโร เดี๋ยวจะขึ้นวีโรให้ แล้วเดี๋ยวก็
เข้าไปเลยตอนนี้กระเป๋า <laughs> คนเยอะมาก
คนเยอะมาก นั่นแหละทุกคนเราขอ นี่คือรีวิวหลังจาก2สัปดาห์นะคะ ถ้าใครสนใจก็คือติดต่อได้ที่โรงพยาบาลตามนี้เลยโอเค ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย